สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องช่อง YouTube ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลตัว ละกะประสบโชคด้วยพี่น้องเด้อ <coughs> กะ มา จ๋าจีจ้อยพี่น้อง FC ทุกท่านมาบอกมาจ๋าหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านไปเมื่อวานนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน สำนักใดเขาแน่ ผู้ใดโศกหมานลำรวยแน่ตัว แอดสิพาไปเบิ่งพี่น้อง เพราะใดพี่น้อง FC พ่อสิได้ กดติดตาม รอไว้ตัว เป็นจังไดพี่น้องเลขซ่องหาหมื่นเฮาผ่านบ่วันนี้ รูปแบบแนวทางแอดบอกแล้วขึ้นลงตัวไทยไว้ก็คือ แนวทางที่ให้ไปก็คือ682นั่นว่าแนวทางเลขซ่องมา682แอดนั่นย้ำเสมอเลยว่าขึ้นลงตัวไทยไว้ในเด้อ ผู้ใดอยากถือผู้ใดอยากโซ่อยากมานอยาก681 682 683มันตัว ก็ ขึ้นลงตัวไทยไว้ เพราะว่าตัวสำคัญมันอยู่ไทยนี่แหละพี่น้อง หลายคนหลายคนเขาเจ้ากับโซ่กับมานเนี่ย ว่านี่เนาะ กับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000แนวทางหวยซอง50,000มันจะได้ก็แอดมา682ถือว่าถูกหลักพี่น้อง68หลัก6หลัก8แต่ว่าแอดน่ะเมื่อวานนี่สิพี่น้องเขาบอกครับจ่ายแอดน่ะว่าให้ขึ้นลงตัวไทยไว้ แม่นงวดหน้าสิมาลักษณะเดาได้ก็ยาพี่น้อง ให้ไปที่แอดบอกนี่แหละ สมมติว่างวดหน้ามันว่า เอางวดปี สมมุติเด้อ งวดหน้ามันมา740เอา สมมุติ740พี่น้องก็มา เฮ็ดเป็น741 742 743มันตัว ขึ้นลงเอาตัวไทย พี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางมันไปลักษณะนั้นน่ะถึงแม้เขาจะให้มา3ตัวกับยาเขาให้มา3ตัว862มันนี่แหละมันมาขึ้นตัวไทยพี่น้อง FC ทุกท่านเลิกงวดก้อนกะให้มา061 306มันออก61แอดกับบอกอยู่ว่าให้ขึ้นลงตัวไทยเอาเขาเจ้ากับสู้กับมันกันหลายคู่หลายคนอยู่ก็ดีใจน้ำแฟนคลับแฟนช่องดอกกะผู้ใดจะเบิ่งไลฟ์สดเนี่ยหมู่บ้านนี่พี่น้อง FC หมู่บ้านนี่แอดย้ำให้เบิ่งอยู่ <coughs> ว่าบางคนเขาเจ้าโทรมาถาม เฮ้ยเจ้าคนสิไปไหนได้ดอกแอด เอาพ่อเลขช่องมาเป็น682พ่อก็ซื้อ681 682 683ตัวซั่นดอกเขาเจ้าถือตัวกันอยู่ดีใจน้ำเขาเจ้าอยู่ครับพี่น้อง FC วันนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ว่าสำนักใดเข้าบ้าง สำนักใดน่าติดตาม พ่อสิจะไปตามมันต่อ งวดวันที่2พุ่นเด้พี่น้องนี่หลายมืออยู่เด้ สิพาย้อนไปเบิ่งพี่น้อง FC ทุกท่านย้อนไปดู ของไอ้ แต่ละสำนักเบิ่ง แต่ละสำนักแอดเดินฝันเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง แอดเดินฝันว่า เขามา ขอตั้งหานหมอลำ เมื่อวานนี่ เมื่อวานน่ะไหม ฝันว่าเขามาขอตั้งหานหมอลำ10 ล้อเนี่ยลังเข้ามาข้างบ้านพี่น้อง ลังเข้ามาข้างบ้านเต็มเลย เพื่อจะมาตั้งหานหมอลำ ทั้งแม่บ้านนะว่ามันบ่แม่นเลขบ้านหรอก เลขสูตรเลขหยังเขาเจ้าติเขา แม่นอีหลีพี่น้องเขาเต็มๆเลย21แบบบ่ต้องกลับเลย รูปแบบแนวทางบ่ว่าสิเป็น ผู้ที่เขาหมู่บ้านนี่ เขาวิ่งหมู่บ้านนี่ก็จะเป็น เลขมีที่มา เพื่อนหนองบัว แล้วก็เจ๊เอี้ยง แล้วก็พ่อขายเกลือ ตัวหมู่บ้านนี่ แล้วก็พ่อเพชร น้องเส้นหมีตัวหมู่บ้านนี่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ซัปเปอร์เหลือหน่อยพี่น้อง FC เด้อ แต่มีผู้ใจบุญแล้วล่ะเพิ่นฝากค่าขนมไปให้ ซัปเปอร์เหลือหน่อยละ เดี๋ยวสิรวบรวมกันพี่น้องจะสิออกไปหาซอสมืออีกสิออกไปหาเพิ่นอีกเทื่อนึง เพราะว่าอยู่นี่คือสิมันไปโรงเรียนล่ะพี่น้อง FC เพราะว่า วันธรรมดาเดี๋ยวสิโทรสอบถามแล้วเบิ่งว่าเราสิว่างมื้อใดกันเด้สิกังก็สิเอา เงิน FC ฝากมาไปส่งให้ แนวทางซัปเปอร์เลยหน่อยพี่น้อง FC ทุกท่านที่แอดจะพาไปเบิ่งว่าสำนักใดเขาเนี่ยเนาะจะไปดูกัน ซีเด้อ นี่พี่น้องเลขมีที่มา รอบนี้จะจริงๆจะจริงจ๋าเลยล่ะพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของ สี่คู่เด่น ล่างกันบนครับพี่น้องเลขมีที่มาเซียนหนองบัวลำพูเด้อพี่น้อง FC เซียนหนองบัวลำพู เบิ่งหัวขอดีๆลังขู่ลังคนว่าเอ๊เลขมีที่มาเพิ่นคือบ่ได้ให้ตัวนี้ว่าซั่น คนละมาพี่น้องอันนี้เซียนหนองบัว เบิ่งหัวข้อดีๆเซียนหนองบัวครับพี่น้อง FC ลังคนเพิ่นลงส่วน รูปแบบแนวทางสี่คู่เด่นส่วนหลายจะให้มาแค่สี่คู่นี่แหละพี่น้อง FC ทุกท่านงวดก่อนจะให้มาที่91ออก61กลับหัวไปน้ำเมียถามไม่มีเก่านะพี่น้อง FC นี่คือกลับไปเห็นนี่แหละพี่น้อง FC มันเป็น86กับกลับลงมาเป็น89แต่ว่ารูปแบบแนวทางที่เพิ่นเน้นอีหลีเน้นจะจะแจ้งแจ้งเลยคือ21ตัวเดียวโคโลล่าง แขนแขนก่อนพี่น้อง FC ทุกท่าน อันนี้คือแนวทางของเลขมีที่มาเซียนหนองบัวพี่น้อง FC ครับ ไปต่อครับผู้ใดเขาเนี่ยหมู่บ้านนี่ที่แอดสิพาไปเบิ่งพี่น้อง FC กะ นี่ก็เป็นของเจเอี้ยงพี่น้อง FC ของเจเอี้ยงหมู่บ้านนี่ รูปแบบแนวทาง ล่างกันบนบนกันล่าง จับคู่อยู่ที่21 45 4 48 21 25 28เน้นที่21เข่า21ครับพี่น้อง FC อันนี้คือรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงหมู่บ้านนี่ครับพี่น้อง FC เนาะ จะ พ่อขายเกลือพี่น้อง FC พ่อขายเกลือเลยล่ะ อันนี้เรียกฟันคนตัวเนี่ย นี่พ่อขายเกลือ พ่อขายเกลือ ปล่อยมาจากใจผลละพี่น้อง FC ชุดต่องวดผลละ ลังขู่ลังคนนี่ลืมได้พี่น้องแนวสร้างพ่อขายเกลือนี่ โค้งสุดท้ายก็บ่ได้ย้ำให้ได้พี่น้อง FC พี่น้องก็ต้อง พิจารณาดีๆรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือเลขวิ่งบ่ทันหลุดจักเทื่อได้พี่น้องของเราเนี่ยรูปแบบแนวทาง จับคู่15 18 19 12 25 08 29 86เข้าที่12ครับพี่น้อง FC อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือ แต่แล้วพี่น้อง FC พ่อเพชรโค้งสุดท้ายให้ตัวนี้มาพี่น้อง FC ทุกท่านพ่อเพชร เราก็บอกอยู่ว่ามันบ่หนีไปใส่ดอกในหาตัวนี้เพราะว่า พี่น้อง FC ไป ตัดเอาระวังสินะ ตัดไปตัดมาเขาเจ้ากับหมานกันอยู่ดีล่ะ21ก็ได้พี่น้อง FC เกือบว่าเขา2ตัว3ตัวตัวนี้ ตัดไปตัดมากละ ลองคนเพิ่นก็ซื้อหา42แต่ว่าพอเพชรนั่นว่ามันสิอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง FC ไปตัดเอาเลขหาตัวนี่ตัดเอาแล้วว่า จะเข้าที่21พอเพชรด้วยพี่น้อง FC ไปต่อครับพี่น้อง FC ครับ ไปต่อไปต่อนี่มองสิ่งสำคัญพี่น้อง FC ทุกท่านแอดจะบอกสู่ฟังมองหน้าติดตาม คือ เส้นน้องบัว เจ๊เอี้ยงหลักอะ พ่อขายเกลือกดติดตามเราไปหลายๆหมองหลายๆบอลพี่น้อง FC ซับไปเลยน้อยงวดแรกครับพี่น้อง FC นี่งวดแรกงวดออก221เนี่ย3ตัวเลยล่ะพี่น้อง FC งวดน่ะ เข้าที่221งวดที่2งวดที่2ครับพี่น้อง FC งวดที่2ให้ตัวนี้มา519 34ออก43กับ16กับ61อันนี้จะไปทั้งบนทั้งหลัง งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทางของซับเปลือหน่อยพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางซับเปลือหน่อย821 55ให้มาจากแต่ตองวดคุณพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายกลับไปสอบถามก็เพิ่มเติมมาแค่74ครับไป94รูปแบบแนวทางของแต่ละสำนักครับพี่น้อง FC กดติดตามเราไว้ส่วนซับเปลือน้อยพี่น้อง FC ทุกท่านอีก 2-3 วัน ให้แอด นั่นกันถ่าย FC นำหาลังคนมีใจบุญสะท่าคนสิบาค่าขนมไปให้บักลาเดี๋ยวแอดก็จะรอไปพร้อมกันครับพี่น้อง FC กันหลายสำนักครับพี่น้องโชคดีร่ำรวยกันสุขุสุขคนน้องเส้นหมี่กับเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง FC ทุกท่านน้องเส้นหมี่กับกดติดตามรอไว้ทุกช่องทางครับพี่น้อง FC สำหรับแนวทาง ไอ แต่ละสำนัก แต่โชคดีโชคหมานลำด้วยครับพี่น้องกับรูปแบบแนวทางงวดหน้ากดติดตามรอไว้ครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสักปันเลยน้อย บ่ว่าสิเป็นเลขมีที่มาเซียนหนองบัว บ่ว่าสิเป็นเจเอียงบ่ว่าสิเป็นเส้นมีเอาง่ายๆว่าให้พี่น้องกดติดตามอยู่ทางช่องไว้เลย กดติดตามทางช่องไว้นะมีข่าวสารดีๆก็จะลงในทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนโชคดีสินี่ใช่ครับ สวัสดีครับ